คุณไม่จำเป็นต้องเก่งในการเริ่มต้น แต่คุณต้องเริ่มต้นให้เก่ง ทุกเรื่องราวของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนวนิยายที่จับใจ ภาพยนตร์ที่น่าสนใจ หรือความร่ำรวยมั่งคั่งของชีวิตลุงตีว่ามันขึ้นอยู่กับพลังงาน พลังแห่งการเริ่มต้นเท่านั้น ในบางครั้งช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญคือการเริ่มต้นลุงตีว่าเริ่มนับหนึ่งยังดีกว่าไม่ได้เริ่มอะไรเลย ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องลุงตี CEO วันนี้ลุงตีมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาแบ่งปันกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม ลุงตีว่าการเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ได้ เรานักจิตวิทยาได้ศึกษาผลกระทบทางจิตวิทยาของการเริ่มต้นบางอย่าง และเขาศึกษามันเป็นระยะเวลายาวนาน การค้นพบของเขาได้เผยเห็นว่าการที่เราได้เริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะส่งผลต่อความคิดและการกระทำที่มาของเราอย่างมีนัยสำคัญ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า priming แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์เริ่มแรกของเราทำหน้าที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางอารมณ์ทางจิตใจ มีอิทธิพลต่อความคิดอารมณ์และพฤติกรรมที่ตามมาของเราด้วย การทำความเข้าใจและควบคุมพลังนี้ เราสามารถจะปลดล็อกศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในแง่มุมต่างๆของชีวิตเราได้ แค่เพียงเราเริ่มต้นที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเราได้ทำมานานแล้ว คุณจะทำงานนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลังของการเริ่มต้นจะทรงพลังมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับความท้าทาย หรือเริ่มต้นกับความพยายามที่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่คุณกลัว การวิจัยได้ชี้เห็นว่าการมองโลกในแง่ดี ในเชิงรุกในช่วงแรกจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นความสามารถในการแก้ปัญหา ด้วยการเปิดรับความท้าทายตั้งแต่แรก เราใช้ประโยชน์จากความสามารถเรา ในการปรับตัวและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เดิมของคุณเนี่ยให้มีประโยชน์มากที่สุด ซึ่งเป็นการปูทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ครับ การสร้างโมเมนตัมก็เป็นเรื่องสำคัญ ระยะเริ่มต้นมักจะต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทอย่างมาก ในช่วงเวลานี้โมเมนตัมมีความสำคัญมาก ถ้าคุณพยายามขับเคลื่อนจากการเริ่มต้นจากเป้าหมายเล็ก ๆ และสามารถบรรลุได้ และความรู้สึกของความก้าวหน้ามันเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีการกระตุ้นและมีแรงจูงใจอย่างยิ่ง ที่จะทำให้คุณก้าวและเดินต่อไป ความพยายามที่คุณจะเอาชนะอุปสรรคมันก็ง่ายขึ้น ปรมาจารย์คนหนึ่งที่ลุงตีชื่นชมมากนะครับ ก็ท่านได้เสียไปแล้ว แต่ว่าท่านก็มีชื่อเสียงมาก ชื่อซิกซิกล่าท่านได้กล่าวว่าคุณไม่จำเป็นต้องเก่งในการเริ่มต้น แต่คุณต้องเริ่มให้เก่ง พลังของการเริ่มต้นอยู่ที่ความสามารถในการขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า และช่วยให้เราสร้างโมเมนตัมและประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งจริง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรามักจะต้องมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆเสมอ อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายเรื่องที่ตื่นเต้นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่เข้าสู่ช่วงใหม่ของการศึกษา ย้ายไปเมืองอื่น คุณจะต้องเปิดรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยความคิดเชิงบวกลุงตีว่ามันเป็นเวทีสำหรับประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงที่ดี การวิจัยเนี่ยที่เราได้เห็นหลายครั้งก็ชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเราเอง จะเพิ่มความสามารถและให้ เราสามารถปรับตัวและมีความยืดหยุ่นได้ทำให้เราสามารถควบคุมและพยากรณ์ความไม่แน่นอนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ ถ้าใครอยากจะลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ติดตามลุงตี่นะครับ กดติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการที่คุณได้ดูคลิปนี้จนจบลุงตี่หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จบจะเข้าใกล้ความสำเร็จที่คุณวางไว้อีกขั้นหนึ่งลุงตี่หวังว่าคุณจะได้แนวคิดไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณไม่มากก็น้อย และหากใครมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหาลองพิมพ์มาคุยกันนะครับ หรืออย่างน้อยก็ช่วยแนะนำเพื่อนๆให้ลุงตี่ได้นะครับลุงตี่รออ่านคอมเมนต์พวกเราอยู่ครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามลุงตี่ด้วยนะครับเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO